ใช้วิ่งงานก็ได้ รถบ้านก็ดีกับ Mitsubishi Triton สองจุดห้า จี แอล เอ็กซ์ ปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์แค่ สี่หมื่น ผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพัน มีอะไรกันบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับน้องแป้งอีกแล้วนะคะ พี่ๆค่ะ วันนี้น้องแป้งก็มาพร้อมกับคันนี้เลยค่ะ Mitsubishi Triton สองจุดห้า จี แอล เอ็กซ์ ค่ะ สภาพใหม่สวยเดิมเลยค่ะ พี่ๆค่ะ ถามว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวน้องแป้งบอกท้ายคลิปนะคะ แต่สภาพสวยมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโครงสร้างหรือว่าตัวรถนะคะ พี่ๆค่ะ สภาพเดิมๆ แท้ๆจากโรงงานเลยนะคะสำหรับคันนี้ไมล์ก็แค่ สี่หมื่น เท่านั้นเองนะคะ เครื่อง สองพันห้าร้อย ค่ะพี่ๆ เดี๋ยวแป้งพาชมในส่วนของด้านหน้ากันก่อนดีกว่านะคะ คันนี้นะคะก็จะได้เป็นด้านหน้านะคะ กระจังหน้านี่เลยสีบรอนซ์แบบนี้เลยนะคะ พี่ๆค่ะ อันนี้ก็คือเดิมๆเหมือนกันนะ นี่ฝากระโปรงก็เดิมๆนะคะ ตัดด้วยโลโก้โครเมียมสวยๆเลยค่ะ ไฟหน้านะคะ นี่เดี๋ยวไปให้ชมนะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ ก็จะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ โคมไฟใส่กิ๊กไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะคะ พี่ๆค่ะแล้วมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ นี่ดูดีมากๆเลยค่ะ พี่ๆค่ะ จะบอกว่าโฉมหน้าเขาสวยมากๆเลยนะสำหรับคันนี้เนาะโฉมหน้าปียี่สิบสองสวยมากนะคะ ถัดมาด้านข้างกันบ้างดีกว่าค่ะ ในส่วนของตัวล้อนะคะ พี่ๆค่ะ คันนี้เราก็จะได้เป็น แม็กเดิมโรงงานนะคะ พี่ๆค่ะยางเราเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ นี่ก็คือสภาพเดิมๆนะคะ รถไม่มีทำสีมาก่อนค่ะ ไม่มีทำสีทั้งแถบนะคะ ฝากระโปรงไม่มีเปลี่ยนมาแน่นอนค่ะ พี่ๆค่ะเดิมๆทั้งหมดเลยนะคะ ถัดมานะคะในส่วนของ ตัวไฟเลี้ยวนะคะ คันนี้ก็จะได้เป็นไฟเลี้ยวติดกระจกค่ะ ฝาครอบกระจกโครเมียมสวยๆเก๋ๆแบบนี้เลยค่ะ พี่ๆค่ะ มือจับก็โครเมียมนะคะ มียางกันกระแทกให้ด้วย เดี๋ยวเราไปชมภายในกันบ้างดีกว่าค่ะเดี๋ยวเริ่มมาที่เม็ดอาร์คกันก่อนเลยนะคะ นี่เม็ดอาร์ครูกลมเรียงตัวสวยแบบนี้เลยค่ะ พี่ๆค่ะบอกเลยนะรถทุกคันของเรานะคะ มีการตรวจเช็คโครงสร้างแล้วก็อะไหล่รถค่ะ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมแน่นอนนะคะ หัวน็อตต่างๆก็สีเดียวกับตัวรถค่ะพี่ๆค่ะ ไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับนะคะ แผงประตูหรือว่าภายในนะคะ ก็จะได้เป็นสีดำทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวแม่เปิดแคปให้ชมค่ะพี่ๆนี่แคปของเราก็เป็นสี two-tone เนาะสีดำตัดกับสีเบจนั่นเองนะคะ ก็มีในส่วนของตัวลำโพงมาให้นะคะพี่ๆค่ะที่วางแก้วน้ำขวดน้ำก็มีมาให้นะคะ นี่เดี๋ยวให้ชมหัวน็อตในฝั่งแคปกันบ้างดีกว่า รอยแต้มสีจากโรงงานยังอยู่แน่นๆเลยนะคะพี่ๆค่ะแล้วเดี๋ยวเปิดให้ชมเม็ดอาร์คฝั่งแคปกันบ้างนะคะ นี่ให้เห็นกันชัดๆเลยนะคะพี่ๆค่ะว่าของเรานะรถเดิมๆนะคะพี่ๆค่ะนี่ไม่มีตัดต่อไม่มีสมสร้างและไม่มีติดแก๊สนะคะ นี่เลยเดี๋ยวพาไปชมในส่วนของด้านหลังกันบ้างเดี๋ยวเราจะเวียนกันเป็นจุดๆนะคะพี่ๆพาไปชมในส่วนของด้านหลังนะคะ มีอะไรกันบ้างนะคะแม็กไลเนอร์ค่ะพี่ๆค่ะเดิมๆนะคะ สภาพใหม่เอี่ยมแบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของแม็กไลเนอร์นะคะกันชนหลังเรามีมาให้นะคะ ไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกติดแน่นอนค่ะพี่ๆค่ะ ไฟดวงที่สามนะคะ นี่ที่มือจับนะคะ ด้านหลังก็โครเมียมสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวแป้งพาไปชมภายในของฝั่งคนขับกันบ้าง นี่เลยนะคะ เดี๋ยวขึ้นไปนั่งด้านบนดีกว่านะคะ พี่ๆค่ะจะได้เห็นภาพชัดเนาะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้พี่ๆชมด้วยในส่วนของเลขไมล์นะคะ นี่ คันนี้เลขไมล์แค่ สี่หมื่น นะคะพี่ๆค่ะนี่ สี่หมื่นห้าพัน นะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ สภาพดีใหม่เอี่ยม ภายในก็สวยมากนะคะ นี่กลิ่นยังหอมอยู่เลยนะคะพี่ๆค่ะ คันนี้ก็จะได้เป็นพวงมาลัยนะคะ ก็เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเนาะพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ ก็มีปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงให้นะคะ พี่ๆค่ะ ในส่วนของหน้าจอก็จะได้เป็นหน้าจอวิทยุค่ะ นี่สามารถกดได้ใช้งานได้ปกติเลยนะคะพี่ๆค่ะ แล้วในส่วนของตัวแอร์นะคะนะคะ ก็จะได้เป็นแอร์ manual นะคะ มี power outlet ให้นะคะ นี่มีช่องชาร์จ ยู เอส บี power outlet มีมาให้พร้อมนะคะ และเดี๋ยวก็ตรงนี้นี่นี่ตรงนี้ ตรงนี้ก็สามารถใส่ของได้นะคะ พี่ขาใส่ของได้อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ปิดอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ นี่ เหมือนเหมือนชงเกลับนะคะพี่ๆค่ะ ในส่วนของเกียร์เนาะก็จะได้เป็น ห้า speed นะคะ มีเบรกมือแบบก้านนะคะ ที่วางแก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้ครบนะคะ เดี๋ยวให้น้องตากล้องไปฝั่งนู้นเนาะจะได้ดูสรีระของน้องแป้งนะคะพี่ๆค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะคะสำหรับน้องแป้งก็สูง หนึ่งร้อยห้าสิบ เนาะถามว่าขับรถคันนี้เป็นยังไงบ้างมองเห็นไหมวิสัยทัศน์ด้านหน้าโอเคเลยค่ะพี่ๆค่ะสูง หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ ขาสั้นไม่เป็นปัญหานะคะพี่ค่ะเพราะว่าอันนี้ก็คือโอเคเลยนะคะ ภาพรวมก็คือสามารถเห็นวิสัยทัศน์ได้กว้างไกลนะคะบนเพดานนะคะพี่ๆค่ะก็ไม่มีในส่วนของรอยจงรอยเจิมนะเดิมๆทั้งหมดเลยนะคะ ฝั่งคนขับก็ไม่มีกระจกให้นะคะ ไฟนะคะก็สามารถใช้งานได้ปกติเนาะตรงนี้ก็มีช่องใส่แว่นตานะคะ ให้ด้วยนะคะพี่ๆค่ะ ช่องตรงกลางนะคะ ก็มีสอง layer ค่ะพี่ๆมีชั้นแรกนะคะ สามารถวางของได้นะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ ชั้นที่สองนี่ อันนี้ก็คือลงลึกเลยนะคะ มี power outlet ให้ด้วยนะ ด้านในนะคะมี power outlet ให้ด้วยถือว่าโอเคเลยนะคะ โดยรวมเนาะใครนะคะ พี่ๆคนใดเนาะที่กำลังตามหาในส่วนของกระบะเข็บอยู่สามารถติดต่อน้องแป้งเข้ามาได้เลยนะคะ พูดถึงเบาะกันบ้างดีกว่านะคะคันนี้ก็จะได้เป็นเบาะผ้านะคะพี่ๆค่ะเป็นสี two-tone เนาะสีดำแต่กับสีเทาดำนะคะพี่ๆค่ะก็สวยเช่นกันนะคะ ไม่มีตำหนิเหมือนกันนะคะ สภาพเดิมๆเลยนะคะ เบาะผ้าไม่มีตำหนิเนาะนี่สภาพเดิมๆอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องแป้งเมื่อกี้เริ่มเปิดเม็ดอาร์คให้ดูใช่ไหมเดี๋ยวแป้งเปิดเม็ดอาร์คให้ชมกันด้วยนะคะ ฝั่งนี้เดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องก่อนนะคะ เดี๋ยวนี่เลยค่ะเรามาชมเม็ดอาร์คกันก่อนดีกว่านะคะ แต่ละจุดเนาะนี่เม็ดอาร์ครูกลมเรียงตัวสวยเลยนะคะ พี่ๆค่ะเราไม่ต้องดูเยอะนะคะ เพราะของเราดูนิดเดียวก็รู้แล้วเนาะว่าสภาพสวยงามนะคะ หัวน็อตต่างๆค่ะพี่ๆค่ะ หัวน็อตไม่ว่าจะเป็นที่ประตูนะคะ หรือว่าเข็บก็คือสวยค่ะเดิมๆนะคะ รอยแต้มสียังแน่นๆเลยด้านลงด้านล่างนะคะพี่ๆค่ะเข็บของเราก็เหมือนกันนะคะ เป็นสี two-tone มีลำโพงให้นะคะ มีในส่วนของที่วางแก้วน้ำขวดน้ำนะคะ แล้วในส่วนของเขาเรียกว่าถุงลมนิรภัยนะคะ ก็ถุงลมนิรภัยคู่หน้าเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเราไปชมในห้องเครื่องต่อกันเลยดีกว่าค่ะพี่ๆนี่ไปชมห้องเครื่องกันก่อน ค่ะมาต่อกันที่เครื่องยนต์กันต่อเลยนะคะสำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นเครื่องยนต์ ดี ไอ ดี นะคะ สี่สูบ สิบหก วาล์วหรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แรงม้านั่นเองนะคะ เราก็มีการเปลี่ยนถ่ายของเหลวมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะพี่ๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรของเรารับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ด้วยนะ นี่น้ำมันคงน้ำมันเครื่องนะคะ น้ำมันเฟืองท้ายนะคะ เราก็เปลี่ยนให้ทั้งหมดเลย เดี๋ยวเราแป้งจะพาพี่ๆมาชมในส่วนของหัวน็อตของที่ฝากระโปรงกันก่อนดีกว่านะคะ หัวน็อตที่ฝากระโปรงสีเดียวกับตัวรถค่ะพี่ๆค่ะ นี่สีเดียวกันเลยนะ ไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับนะคะ ในส่วนของเกมก็เช่นกันนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆค่ะ ไม่มีชนหนักมาก่อนแน่นอนนะคะ ในส่วนของตัวซีลนะคะยางนะคะ ไม่มีเสื่อมสภาพนะคะ พี่ๆค่ะตัวซีลก็เดิมๆนะ นี่นะคะ กดเล็บเป็นรอยเล็บนะคะพี่ค่ะนี่ให้ชมกันชัดๆเลยนะคะ อันนี้ก็คือเดิมๆเลยนะคะ พี่ๆค่ะ ในส่วนของแก้มต่างๆนะคะ หรือว่าเบ้าโช้คต่างๆ ก็คือสภาพเดิมๆนะคะ นี่คานนะคะ พี่ๆค่ะนี่อย่างสวยนะคะ รอยแต้มสีจากโรงงานนะคะ ก็คือสภาพเดิมๆเช่นกันนะคะ มีรอยแต้มสีมาให้ครบเลยค่ะ พี่ๆค่ะ สวยมากนะคะ บอกเลยว่าสวยทุกจุดนะคะ พี่ๆคนใดสนใจน้องแป้งบอกเลยนะ รีบจับรีบจองกันเข้ามานะคะ ราคานี้หาได้ยากเนาะเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะคะ ขออนุญาตปิดฝากระโปรงกันก่อนค่ะ พี่ๆค่ะ เดี๋ยวเรามาคุยกันเนาะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโปรโมชั่นนะคะ หรือว่าสาขาของเรานะคะ โอเคค่ะมาต่อกันดีกว่านะคะสำหรับเสรีไทยรถสวยนะคะ มีถึง สาม สาขาเลย สาขาใหญ่อยู่ที่กรุงเทพมีนบุรีหนองจอกค่ะ สาขาที่ สอง อยู่ทางไปสนามบินเยื้องกับมหาวิทยาลัยตาปีเก่าก็คือสาขาที่น้องแป้งยืนพูดอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนสาขาที่ สาม ค่ะอยู่ที่สี่แยกไฟแดงตาปานทางเข้าโรงเรียนทางเข้าโรงเรียนภูธรแปดนะคะ พี่ๆคนใดที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียงสามารถแวะเวียนเข้าไปได้เลยนะคะ ของเราเนาะเปิดให้บริการทุกวันค่ะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เปิดเวลา แปดจุดสามศูนย์ นาฬิกาค่ะ ถึง สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ นาฬิกานะคะ วันหยุดก็สามารถเข้าไปได้นะคะ พี่ๆค่ะ ในส่วนของลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ถามว่าถ้าจะซื้อรถเนี่ยซื้อยังไงได้บ้างนะคะ พี่ๆค่ะ ต่อสายหาน้องแป้งได้เลย ศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด หก หก สอง ห้า ศูนย์ ค่ะ น้องแป้งรับทุกสายแน่นอนนะคะ แล้วต่างจังหวัดนะคะ พี่ๆค่ะ สามารถซื้อออนไลน์ได้นะคะ ไม่ว่าพี่ๆจะอยู่จังหวัดไหนก็สามารถซื้อออนไลน์ได้เลยนะคะสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ หรือว่าอยู่จังหวัดใดของภาคเหนือก็สามารถซื้อได้เช่นกันนะคะ กรณีซื้อของออนไลน์นะคะพี่ๆค่ะโอนมัดจำไว้แค่ หนึ่งพัน บาทเนาะ โอนมัดจำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์นะคะเซ็นให้ถึงหน้าบ้านนะคะ หากลูกค้าไม่สะดวกมารับรถ ลูกค้ารออยู่ที่บ้านได้เลยค่ะ เรามีบริการส่งรถให้ถึงหน้าบ้านเช่นกันนะคะ กรณีที่ลูกค้าเห็นรถเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้ารถไม่ถูกใจมีตำหนินะคะ หรือว่ารถไม่ตรงปกลูกค้าสามารถแจ้งได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องรับรถก็ได้นะคะ บอกเลยค่ะเสรีไทยของเรานะคะซีเรียสในเรื่องนี้มากๆนะคะ สามารถแจ้งเราได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปขอแจ้งโปรโมชั่นสักนิดหนึ่งนะคะพี่ๆรับไปเลยค่ะส่วนลดสูงสุดถึง ห้าหมื่น บาท ขับรถปี เก้าสิบ วันยังมีในส่วนของเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีค่ะ ขัดเคลือบสีใหม่ฟรีทั้งคันนะคะ มีบัตร เอส อาร์ ที Family Card ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานค่ะ ไม่ว่าพี่ๆจะอยู่จังหวัดไหนก็สามารถซื้อรถได้นะคะ มีบริการหลังการขายให้พร้อมค่ะ มีใบเซอร์รองรับให้พร้อม เพราะฉะนั้นรับประกันรถไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ ไมล์แท้เดิมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ไม่มีตัดต่อ ไม่มีเสริมสร้าง และไม่มีติดแก๊สนะคะ พี่ๆค่ะ ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อน้องแป้งเข้ามาได้เลยนะ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ น้องแป้งก็ขอฝาก Mitsubishi Triton นะคะ สองจุดห้า นะคะ จี แอล เอ็กซ์ คันนี้ไว้ด้วยนะคะ เป็นปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ไมล์สี่หมื่นเท่านั้นเองผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพัน ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าพัน บาทนะคะ หากพี่ๆคนใดสนใจสามารถติดต่อน้องแป้งโดยตรงได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด หก หก สอง ห้า ศูนย์ ค่ะ ย้ำอีกครั้งนะคะ ศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด หก หก สอง ห้า ศูนย์ ค่ะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ สวัสดีค่ะ